นี่มันคดีอะไรกันเนี่ย เกิดขึ้นเหมือนเดิมเดะทุก 9 ปี กับตอนจบที่คุณคาดไม่ถึงกับเรื่องนี้ครับ In the Shadow of the Moon ครับ หนังเรื่องนี้ครับไม่มีพากย์ไทยนะ แต่ว่ามีใน Netflix สนุกอยู่ฮะ ตัวเรื่องนี้ครับพระเอกเนี่ยเขาเป็นตำรวจเนาะเขาไปเจอคดีปริศนาครับก็คือมีคนเนี่ยตุยพร้อมกัน 3 คนเลยนะครับผมมีเลือดเนี่ยออกจากตาจมูกปาก แล้วก็สมองนี่เละออกมาเลยนะครับผมแล้วก็มีร่องรอยบางอย่างบนหลังคอเนาะเป็นรอยเหมือนรอยขีดหรืออะไรสักอย่างเป็น3จุดเหมือนกันนางก็เลยสงสัยแล้วก็ตามหาจนเจอว่าอุ้ย killer คนนี้คือใครนะผมตอนแรกคิดว่าเป็นผู้ชายแต่ไม่ใช่นะโอ้นางก็หาจนเจอจริง ๆ แล้วก็ตัดชุบหนังตัดเลยมาอีก 9 ปีต่อมาแหมตัวพระเอกเนี่ยเขาก็มีการเติบโตขึ้นลูกเขาก็มีนะ แต่เสียดายแม่เขาตุยเนาะตอนคลอดลูกครั้งแรกก็มาอีกฉากหนึ่งคือลูกโตแล้วนะครับผมแล้วหนังก็จะเล่าแบบนี้ประมาณ4 part 4ช่วงเนาะจนช่วงสุดท้ายเฮ้ยแก เราไม่คิดว่า killer จะแบบเป็นอะไรที่ใกล้ตัวขนาดเนี้ยไม่อยากจะเชื่อเลย แล้วหนังก็ปิดจบแบบ อธิบายไว้หมดเลยว่า สิ่งที่เกิดขึ้นในเรื่องนี้คืออะไร ทุกตัวละครเนี่ยมีความสัมพันธ์กันหมดเนาะเหมือนแบบ พระเอกเนี่ยเขาขึ้น killer เขาก็ย้อนกลับมาสุดท้ายก็มาประจบกันตอนท้ายเรื่องพอดีอยากจะบอกว่าเป็นพล็อตที่เจ๋งมากเลยแต่อยากจะบอกช่วงแรกเนี่ยคือมันมากเลยนะแต่พอช่วงกลางๆอาจจะดูแผ่วไปหน่อยเนาะชอบฉากต่อสู้อะไรเริ่มน้อยลงเยอะเลยนะครับผมสนใจก็ลองไปดูได้ครับ